คนมันไม่ได้แบบว่าจะบอกได้ขนาดนั้น โฟมยังดูไม่ออกเลยว่าโฟมแบบ ท้องต่ำท้องกลมท้องสูงโฟมก็ดูไม่ออกนะ ยังแพนข้อธรรมชาตินะคะถ้า <laughs> ถ้าทำได้ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะชิลมาก มีแค่แบบ มีแค่แบบเตรียมห้องไว้แต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้เตรียมของแบบ จุกจิกใดๆดูไว้เฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ซื้ออะไร ไม่แพ้ท้องค่ะพ่อไปทำงานทุกคน พ่อไปทำงานพ่อไม่ยังไม่กลับ ไม่ได้เปิดอะไรเลยค่ะ ไม่ได้เปิดแบบ ไม่มีเฉพาะแบบเจาะจงแบบ มีช่วงนึงก็แบบคือเขาบอกให้เปิดโมซาร์ทก็เปิดโมซาร์ทแบบของเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพลินๆแต่ว่าไม่ไม่ได้แบบว่าเปิดตลอดเวลาเพราะว่าแบบ <laughs> เออไม่ไม่ได้เปิดอะ ละครพ่อสนุกไหมคะทุกคน อี พี สิบสองแล้วเมื่อวานใช่ไหม ละครพ่อสนุกมากๆใช่ไหม อาทิตย์หน้ายิ่งสนุกนะพ่อบอก พ่อบอกว่าอาทิตย์หน้าจะสนุกมาก ต้องรอพุธหน้า ร้องไห้ตามพ่อด้วยเหรอ คือจริงๆไม่ได้สปอยเพราะว่าแบบก็ไม่ได้ถามด้วยแหละว่าแบบ ว่าว่าแบบอาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ แต่ว่าพ่อบอกสนุก ร้องไห้หนักร้องไห้ตอนไหน <laughs> ท้องหกเดือนค่ะ คือเออมันไม่ได้ร้องตามเพราะแบบมันไม่ได้เศร้าตามเพราะเราก็รู้ว่านางเอกไม่ตายหรอกนึกออกปะ <laughs> คือมันรู้อยู่แล้วว่าไม่ตายหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้เศร้า พี่เจมไปทำงานนะคะ ดูค่ะ ต้องดู เราจะคอมเมนต์ พ่อนะคะ ยังไม่ได้ทำเสื้อยืดขาย แต่ว่าจริงๆมีโปรเจกต์เพิ่งเริ่มทำ แต่ว่าเดี๋ยวรอมัน ใกล้ใกล้แบบใกล้สำเร็จก่อนนะ ทำกับเพื่อนนะ รอติดตามนะคะ ไม่ได้ติดเข็มกลัดค่ะ ไม่ค่อยได้ไปไหนอะ เอาจริง อยากเห็นหน้าน้อง พ่อก็บอกว่าพ่อก็อยากเห็นหน้าน้อง ไม่ไปนะคะ <laughs> ปกติโฟมไม่ค่อยไปกอง ที่เจมไปนะคะ แค่ไปรับบ้าง คิดถึง ก็วันนี้ไม่ทำขนมก็เลยแบบว่ามีเวลาว่างมาไลฟ์นะคะ ถ้าทุกทีคือทำขนมก็จะแบบไม่ได้มาทำอะไร หมายถึงพี่เจมส์ทำบุญด้วยอะไรใช่ไหม ได้ภรรยาสวยใช่ไหม <laughs> คิดว่ามีสองคนนะ ไม่แพ้เลยคือแบบ ไม่ใช่ไม่แพ้เลยคือเขาเรียกว่าไงเหมือนแบบ มีผื่นพองช่วงแบบไตรมาสแรก แต่ว่าไม่เคยอ้วก แล้วก็ไม่ ไม่ไม่ก็กินอร่อย มกราค่ะ น้ำหนักสิบสิบกิโลค่ะสิบกิโลแบบสิบกิโลเต็ม แต่ว่าคือโฟมอ่ะสิบกิโลมาแบบ สามจะ สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วอะ คือตอนแรกอะอาทิตย์แรกที่มันขึ้นมาสิบกิโลอะโฟมคิดว่าแบบ ตายแน่ๆอีก คือมันจะต้องขึ้นมาเป็นวีควีคแบบต้องเยอะแน่ๆเลย แต่เออมันก็ยังดูแบบ ยังสิบกิโลอยู่ โฟมก็พยายามแบบชั่งสองวันทีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยัง ยังอยู่นะคะ คือมันสิบกิโลมาตั้งแต่ประมาณแบบห้าเดือนครึ่ง พอหกเดือนก็ เออ มันก็ยังอยู่ในนี้อยู่ ออกนะทุกคนจริงๆ ถ้าดูด้านข้างอ่ะ คือ คือแบบเหนียงออกมาก ไม่ค่อยหิว ไม่ไม่กินไม่ได้หิวบ่อยอ่ะ แบบโฟมจะกินเป็นมื้ออ่ะ ไม่ได้กินจุกจิกเยอะ แต่ว่า คือไปถามหมอนะว่าเราอ่ะก็ไม่ได้กินแบบ ไม่ได้กินจุกจิกเยอะ ไม่ได้กินหวาน แต่ทำไมน้ำหนักโฟมแบบมันเยอะขึ้น หมอก็บอกว่าจริงๆมันก็คือแบบแล้วแต่ฮอร์โมน แล้วแต่ร่างกายคนมันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ของเปรี้ยวอะโฟมกินตลอดอยู่แล้วไงตั้งแต่ก่อนท้องคือโฟมชอบแบบ ชอบของเปรี้ยวอยู่แล้วก็เลย ไม่ได้พิเศษมากสำหรับโฟมอะไรเงี้ยก็คือ กินแต่ไม่ได้แบบโหย เดือนแรกเดินเยอะไหมแย่ว่าแต่เดินเลย ออกกำลังกายเยอะมาก ชุดที่ใส่ไปงาน Baby Shower เอ๊ะน่าจะเซเลสิตนะคะ ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะกลับมายังไม่ได้กลับมาเลิฟส้มตำเลยค่ะคือกินได้หมายถึงว่า เออตักกินได้คือร่วมโต๊ะคือไม่ได้เหม็นไม่ได้อะไรเลย ไม่ไม่รู้สึกว่าเหม็นส้มตำไม่รู้สึกว่าเหม็นปลาร้าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแต่แค่ว่า เออไม่ได้อยากจะสั่งมากินเองอะไรอย่างเงี้ย พ่อไป ทำงานนะคะ เออทำไม เออโฟมก็ไปดูของคนอื่นเหมือนกันแหละว่า <laughs> เขาขึ้นมาแบบห้าโลหกโลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยไปถามหมอนั่นแหละหมอก็บอกว่ามันไม่เหมือนกัน หมอแค่บอกว่าถ้าเกิดแบบลูกเราน้ำหนักได้มาตรฐานตามเกณฑ์ทุกอย่าง อะไรทุกอย่างแบบปลอดภัยตามเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปกังวลคือการกังวลเรื่องน้ำหนักอ่ะ มันคือการหลังคลอดที่เราจะต้องแมวออกเองมันไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นไรถ้าไม่ได้เป็นเบาหวาน ท้องโตแล้ว ทาลิปค่ะ ปากทาลิปนะคะ ไม่แพ้อะไรเลยแต่คือโฟมโชคดีนะโฟมอะหาหมอบุญศรีใช่ไหมที่สมิติเวชคือหมอเก่งมากนะทุกคนแล้วก็ อืมหมอไม่ได้ห้ามแบบไม่ได้ห้ามแบบ ห้ามกินอันนู้นห้ามทำอันนี้ห้ามนู่นห้ามนี่คือถ้าร่างกายเหมือนแบบปกติโรคไม่ต่ำ เออ ปากมดลูกไม่ไม่ได้ต่ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบใช้ชีวิตได้ปกตินะคะแล้วก็ หมอก็บอกว่ากินอะไรก็ได้ที่มันสะอาด ไม่ได้แบบว่า ไม่ควรกินนู่นไม่ควรกินนี่อะไรเงี้ยหมอว่ากินได้ก็คือดูว่าถ้ามันไม่สกปรกไม่สะอาดไม่เป็นแบบ เอออะไรอย่างเงี้ยก็ก็กินได้ไม่เป็นไร ส่วนแบบ ถ้าน้ำหนักลูกเราตามเกณฑ์ไม่ได้มีปัญหา หมอก็บอกไม่เป็นไรมันแค่อยู่ตอนที่เราเอาลงตอนหลังคลอดแค่นั้นแหละ ไม่ได้ทำวีเนียนะคะ หิวไม่ได้บ่อยอะค่ะ ไม่ได้หิวบ่อยด้วยน้ำหนักขึ้นมายังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้ตอนนอนก็จะแบบพลิกตัวไปพลิกตัวมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาแค่ตามเกณฑ์ก็พอ ก็คือคุยกับคุณหมอว่า เออเอาแค่ตามเกณฑ์ก็พอแล้ว เผื่อแบบถ้าคลอดธรรมชาติมันจะได้แบบว่า ไม่ยาก หกกิโล เอ้ยไม่ใช่ หกเดือนสิบกิโลแล้วค่ะ ลิปเดี๋ยวทำคลิปให้นะทุกคน เพราะว่ามันก็ใช้หลายตัวอยู่ <laughs> มันก็ใช้หลายอันอยู่นะคะ บำรุง ก็ไม่ได้บำรุงอะไรโฟมกินปกติเลย แต่ก็จะแบบ เออ พยายามกินโปรตีนเยอะขึ้นนั่นแหละ ลูกชายหรือลูกสาวได้หมดเลย มันไม่เห็นอ่ะ ขี้เกียจยืนอ่ะ ไม่แพ้ท้องเลยนะคะทุกคน พี่ขุนเอกไปราชการ <laughs> ไม่ใช่ไปทำงาน ไม่เหม็นพ่อเลยค่ะ ไม่แพ้ท้องเลย คือเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆ คือถ้าใครแพ้ท้องต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เพราะว่าน้องที่ผมรู้จักคือเขาก็แพ้แบบแพ้หนักมาก แพ้ตั้งแต่แบบเดือนแรกจนถึงวันเนี้ย จะเจ็ดเดือนละ เจ็ดเดือนแล้วอะเขายังแพ้อยู่เลย คือหมายความว่าแบบกินอะไรไปเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็อ้วกออกไม่วีนนะคะ <laughs> เออไม่ค่อยหงุดหงิดนะ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยทุกคน พ่อก็ไม่แพ้ เจมบอกดุเหรอ ไม่ได้ดุ เจมไม่ได้ คือโฟมไม่ได้ดุทุกคน โฟมแค่แบบเป็นคนที่พูดแบบ ไม่ได้พูดหวาน แต่แบบพูดแบบจริงจังอะ พูดแบบ อืม พูดปกติอะ ไม่ได้แบบค้าขาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ชอบนะ ทานอาหารปกติค่ะ ไม่ได้บำรุงอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกว่าปรึกษาคุณหมอ <laughs> ลูกน้ำหนักตามเกณฑ์ทุกอย่าง โอเคปลอดภัยก็ได้ คือตอนนี้คิดว่าแบบอยากให้ไม่เกินสิบห้าโลละกัน ตอนแรกอะมีเป้าว่าถ้าเก้าถ้าก่อนคลอดอะขอให้ได้ประมาณแบบ สิบสามโลอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เกินสิบสามโลแต่คือตอนนี้มันหกเดือนมันมาสิบโลแล้วฟงเลย <laughs> ขออีกห้าแค่ห้าโลได้ไหม อ่าคลอดมกรานะคะ มันไม่เห็นอะ ขี้เกียจยืนอะนั่งเก้าอี้อยู่ ฝันดีนะคะ ถ้าใครจะไปแล้ว ถ้าใครจะไปนอนฝันดีนะคะ ไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ปวดหลังแต่ก็จะมี ก็รู้สึกเร็วขึ้นนะ ตอนทำยืนทำเค้กอย่างเงี้ยรู้สึก เออโฟมแบบเตรียมตัวเตรียมใจเวลาช่วงเดือนแปดเดือนเก้าก็คือแบบ อืม เอาเหอะมาเถอะ มาเลย ท้องใหญ่ใหญ่นะ รู้เพศแล้วแต่ว่าพ่อยังไม่ว่างเฉลยอะ แต่ก็ขอให้ให้จมูกโด่งแบบพ่อละกันเนาะ หก หืม เอาแค่แบบสิอืม สิบห้าโลละกัน ขอเป็นคลอดธรรมชาติอยู่นะคะ ก็พยายาม บอกลูกตลอดว่า ขอให้ได้คลอดธรรมชาตินะ ขอให้ออกมาง่ายๆ ขอให้แบบ เออ แบบไม่ยากอะไรอย่างเงี้ย มกราค่ะ นอนดึกไหมหรอ โฟมว่าโฟมนอนเร็วเร็วกว่าเดิม นิดนึง ตอนนี้หกเดือนค่ะ สวดมนต์พอได้นั่งสมาธิน่าจะปวดหลัง <laughs> ยังทำขนมอยู่นะคะ ก็แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำวันนี้ก็เลยแบบ มีเวลามานั่งไลฟ์นะคะ แล้วก็ เออพ่อก็ไม่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ อืมสักนิดนึง ต่างหูเหรอคะ เป็นรูปน้องคิตตี้ ช่วงสูงร้อยหกสิบสองค่ะ